สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League เจาะแท็กติกโดยอ้ำฟุตบอล Genius เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
เปิดเกมมาเนี่ยเลสเตอร์ก็แปลกใจผมทำให้ผมแปลกใจเหมือนกันนะเข้ามาเล่นบอลจากแดนหลังมากๆเลยนะครับคือทีมที่อาจจะฟอร์มไม่ดีหรือว่าอาจจะได้ผลลัพธ์การแข่งขันที่ไม่ได้ไม่ได้ดีมากมา แต่ว่ามาเยือนสเปอร์นัดนี้แล้วก็พยายาม build up from the back เล่นบอลจากแดนหลังแดนหลังกดดันนะขนาดสเปอร์กดดันมาขนาดนี้ผมเซฟรูปนี้มาเพราะอะไรรู้ป่ะเขาบอกโหสเปอร์แม่งไล่มาขนาดนี้อีเวนคาซันเย่คาซันเย่พวกนี้ยังส่งหากันเท้าสู่เท้าอยู่เลยเหรอวะคือแบบเสี่ยงมากๆเหมือนกันนะครับเสี่ยงมากๆเหมือนกันนะเนี่ยทีละมันต้องลงมาเอ็นดีดีอะไรพวกนี้นะครับฟาสต้องลงมามาขยับมาคือมันเสี่ยงมากๆเล่นหน้าประตูนะครับแล้วสเปอร์นี่บีบติดตัวแล้วนะครับยังกล้านะต้องใช้คำว่ายังกล้านะครับเล่นนะครับหน้าประตูตัวเองนะก็โอเคก็ได้เห็นว่าเขาพยายามมาทำอะไรแล้วก็บีบ press แดนบนเล่นเล่นไล่นะครับคือมาเล่นแบบเปิดเกมสู้กับสเปอร์เลยนะครับส่วนทางสเปอร์นั้นเมื่อเวลาได้บอลนะครับก็ทางเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ press สูงสุดนะครับก็จะปล่อยให้ทางเซนเตอร์เนี่ยได้รับลูกบอลไปนะครับในการเซตเกมแต่เขาจะฟอร์มห้าเหลี่ยมนะครับ unit เกมรุกห้าคนของการเล่นวันนี้นะครับนะพยายามเล่นให้มันเข้าขากันวิ่งไปด้วยกันนะครับไปเป็น shape นะครับก็พยายามปิดในเรื่องของตัวกลางอย่างเบทันคูกับทางเอมิลฮอยเบียนะครับฮอยเบียนะของทางสเปอร์นะสเปอร์ก็อาจจะต้องขึ้นเกมยากหน่อยแต่การยืดไปยืดมาการถ่ายบอลไปซ้ายขวาของสเปอร์นะครับมันทำให้เกิดช่องตรงการจ่ายบอลแนวดิ่งนะครับขึ้นไปถึงทางริชาร์ลิซอนนะครับซึ่งแผนเนี้ยนะครับนะโซชาเคยใช้มูรินโญ่ก็เคยใช้แผนนี้นะในการ drop ให้ทางตัวปีกตัวหนึ่งนะครับปีกปีกซ้ายหรือปีกขวาเนี่ย drop ต่ำลงมานะครับแล้วมาเล่นในช่องเหมือนเป็นแบบมิดฟิลด์ตัวรุกอะนะครับด้านข้างไม่ใช่ตรงกลางนะมาเล่นช่องมิดฟิลด์ตัวรุกด้านข้างนะครับแล้วก็มารับบอลพอรับบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีพื้นที่รอบๆตัวของทางริชาร์ลิซอนนะครับเป็นคนเนี่ยริชาร์ลิซอนเป็นคน drop มารับบอลแดนต่ำนะครับอันนี้คือคอนเต้เนี่ยเขาจัดอันนี้มาจัดตำแหน่งของริชาร์ลิซอนวันวันนี้นะครับในครึ่งแรกมาเพื่อมาแก้มาแก้ในเรื่องของการ บีบ press ของคู่แข่งเลยนะครับมามาแก้ในเรื่องของการแบบวิ่งไล่แดนบนหรือว่าการบีบกองกลางของทีมของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับนะมันแล้วเอริกไดเออร์เป็นนักเป็นกองกองหลังที่จ่ายบอลแบบแนวแนวดิ่งได้ดีอยู่แล้วนะครับเป็นกองหลังที่จ่ายบอลเก่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเบิ้ลบอลขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยริชาร์ลิซอนเนี่ยจะ drop ลงมาประมาณตรงเนี้ยครับจะ drop ลงมาประมาณช่องประมาณตรงเนี้ยตรงที่ผมย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยจะ drop ลงมาตรงเนี้ยเพื่อมาจูนช่องหาช่องให้เจอจากเอริกไดเออร์และไดเออร์ก็จะเบิ้ลบอลขึ้นสูงๆขึ้นมาหรือถ้าแทงขึ้นมาสองจังหวะได้ก็สองจังหวะผ่านกองกลางก็ผ่านมาหรือผ่านแบ็กก็ได้นะครับแต่ว่าตัวตัวริชาร์ลิซอนเนี่ยจะมามามายืนอยู่ประมาณตรงนี้ drop ตัวเองนะจากปีกซ้ายเนี่ย drop ตัวเองลงมาประมาณครึ่งสนามเพื่อรับบอลตรงนี้แล้วก็กระชากบอลขึ้นมานะก็เป็นวิธีการในการแก้ pressing แล้วก็แก้เอ่อการเจอนะครับเกมรับของคู่แข่งนะครับได้ดีนะครับแผนนี้ผมผมเห็นแล้วผมเออโอเคนะครับแบบได้เห็นอีกรอบแล้วนะครับเมื่อก่อนเคยเห็นอยู่นะครับนะ มีผู้จัดการทีมหลายคนเคยใช้อยู่นะครับ ซึ่งทีนี้พอ unit เกมรุกมันถูกผ่านมาได้นะ เมื่อกี้ unit เกมรุกของเลสเตอร์นะ ฟอร์มเป็น ห้า ห้าเหลี่ยมเนี่ยในการครอบกรอบของกองกลางเลสกองกลางสเปอร์ไว้เนี่ยพอมันผ่านมาได้ด้วยแผนของคอนเต้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องมา form unit เกมรับอีก ห้า คน โดยการมี เอ็น ดี ดี เป็นตัวแรกในการสกรีนหน้ากองหลังนะครับนะสกรีนหน้ากองหลัง ซึ่งกองหลังแต่ละกองหลังเนี่ยก็ยืนกันแบบก็มีมีรูมีช่องอ่ะนะถ้าดูทางจัสตินเนี่ยนะครับนะครูเชฟสกี้มันจะพุ่งเข้าใส่ช่อง half space ฝั่งนู้นแล้วนะครับนะแต่ว่าบอลเนี่ยมันแทงไปหาครูเชฟสกี้ไม่ได้เพราะว่า เอ็น ดี ดี นะครับยืนประจำตำแหน่งลูกนี้ได้ดี มาพยายามมาปิดนะครับนะเอ่อ option ในการส่งนะครับแล้วก็ปิดพื้นที่หน้ากองหลังไว้สักหน่อยนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยทางริชาร์ลิซอนจะเล่นได้ก็คือเล่นกับทางแฮร์รี่เคนหรือคืนหลังกลับไปให้เบทันคูนะครับซึ่งก็ก็สนุกมากนะในช่วงครึ่งแรกในการที่แบบว่าเออผมได้เห็นว่าโอเคเขามายังไงเขาจัดทีมมันยังไงแท็กติกที่เขาเล่นกันยังไง แต่ไม่นานยังไม่ทันได้แท็กติกอะไรมากมายเลยนะครับนะเปรี้ยงไปรอบแรกก่อนเลยนะครับเดวิดอนซานเชสนะครับเข้าพรวดจัสตินลูกนี้ก็ลูกโทษเลยนะครับนะลูกโทษเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตอนแรกก็นึกว่าแบบเออแบบจะไม่มีอะไรนะครับลูกโทษยิงเข้าไปปรากฏนะครับฮุโก้ยอริสเซฟนะครับสักพักหนึ่งกรรมการเป่านะครับฟาวนะครับยอริสเท้าออกจากเส้นสองข้างนะครับกฎใหม่นี่คือไม่ต้องแบบยืนบนเส้นสองข้างแล้วนะครับก็ข้างเดียวก็พอนะครับนะก็อันนี้ confirm ไปนะครับว่ากฎใหม่เป็นข้างเดียวก็พอแล้วนะครับนะครับยิงใหม่รอบนี้ก็อย่างที่ทางผู้บรรยายภาษาไทยพากไว้เลยนะครับว่ากล้าจริงนะครับกล้าจริงก็กล้ายิงที่เดิมนะครับแล้วก็พยายามที่จะจูนให้มันดีกว่าเดิมยอริสเองก็เดาใจถูกด้วยว่ามึงน่าจะกล้ายิงที่เดิมเอาชนะความกลัวเอาชนะความผิดพลาดตัวเองเมื่อกี้กูก็จะไปทางเดิมนะครับปรากฏว่าโอ้ลูกนี้ทีละมันเอาชนะทางยอริสไปได้นะครับในเรื่องของการยิงจุดโทษลูกนี้นะครับก็เลยขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับนะทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ข่มแบบเขาเรียกเปิดเกมบุกเข้าใส่ทางสเปอร์นะครับนะนี่ขนาดนำ หนึ่งศูนย์ นะเลสเตอร์ซิตี้เลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดเกมบุกเข้าเข้าใส่ทางสเปอร์สเปอร์เนี่ยนะครับก็เน้นรัดกลุ่มมากๆเลยถึงแม้จะตามอยู่นะครับแต่สเปอร์เนี่ยไม่ได้จะไล่บอลจนสุดนะครับสเปอร์เนี่ยเน้นยืนคุมโซนมากๆเลยนะครับยืนคุมโซนแบบไม่ไล่ไม่ได้ไล่บอลไปจนสุดอะนะครับพอไล่ออกจากโซนตัวเองไปแล้วตัวเองก็กลับมายืนในโซนตัวเองใหม่ฮอยเบียกแบบนี้นะครับสมมติบอลมาที่ เอ็น ดี ดี ฮอยเบียกบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูต้องไปอ่ะฮอยเบียกฮอยเบียกก็เลยออกมาไล่ เอ็น ดี ดี พอ เอ็น ดี ดี เนี่ยโดนฮอยเบียกขึ้นมาบีบปุ๊บจ่ายไปให้ทางเออแมดิสันไม่ได้จ่ายออกมาด้านข้างให้ติลมันไม่ได้เขาคืนกลับหลังไปฮอยเบียกก็จะไม่ไล่ไปถึงกองหลังนะครับนะก็วิ่งกลับมาอยู่ในประจำประจำโซนของตัวเองประจำพื้นที่ของตัวเองประจำตำแหน่งของตัวเองอีกมันก็เลยทำให้ทางสเปอร์นั้นไล่บอลกลับมาค่อนข้างช้านะครับนะแต่นะครับแต่นะครับก็อันนี้ได้เห็นอยู่แป๊บเดียวเองนะครับนะนาทีที่เจ็ดนะนาทีที่แปดเนี่ยนะครับนะก็ทางครูเชฟสกี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะเปิดบอล cross ลูกนี้นะครับนะจาก corner นะเล่นสั้นกันมั้งแล้วก็มาเปิดบอล cross ย้อนกลับมาลูกนี้แฮร์รี่เคนหม่งเต็มหัวแล้วแบบติดเซฟของแดนนี่วอร์ดไปนิดนึงมั้งแต่ว่าเซฟไม่อยู่นะครับนะเข้าประตูไปนะตีเสมออย่างเร็วเลย หนึ่งหนึ่ง แปดนาทียิงไปแล้วสองลูกนะครับ set piece ทำงานทันทีเลยนะครับนาทีไม่ถึง สิบ นาทีนะครับเสียจุดโทษไปก่อนแต่มาได้คืนเร็วมากๆนะครับสเปอร์ก็เอากลับมาอยู่เอาตัวเองกลับมาอยู่ในเกมได้ดีแล้วเลสเตอร์ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการจัดการลูก set piece ลูกตั้งเตะเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปเกมที่ทางสเปอร์นั้นพยายามใช้ตำแหน่งของริชาร์ลิซอนนะครับอีกรอบหนึ่งรูปนี้นะครับอันนี้คือรูปแรกที่ผมเอามาให้ดูนะริชาร์ลิซอน drop ลงมานะครับแล้วก็เอาตัวเองลากลากบอลขึ้นมาตรงแนวดิ่งของ half space นะครับก็คือช่องด้านในอ่ะไม่ใช่ช่องปีกนะครับช่องพื้นที่ด้านในขึ้นมาตรงเนี้ยเพื่อเพื่อจะเอาบอลมาประจันหน้ากับทางแผงหลังของทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งรูปถัดมาที่ผมจะเอามาให้ดูเนี่ยนั่นคือหลังจากนี่คือ ศูนย์ศูนย์ นะแต่รูปนี้นะครับก็คือตอน หนึ่งหนึ่ง เพื่อผมจะเอามายืนยันว่าคอนเต้นั้นใช้ริชาร์ลิซอนในตำแหน่งตรงนี้จริงๆนะครับแต่รอบนี้สเปอร์มาดีกว่าก็คือรอบรอบเมื่อกี้เนี่ยสเปอร์มาคนเดียวนะครับก็คือจริงๆแล้วมามามาพร้อมกันกับแฮร์รี่เคนกับครูเชฟสกี้แหละแต่รอบนี้นะครับตำแหน่งการยืนของแฮร์รี่เคนกับครูเชฟสกี้เปลี่ยนไปลูกแรกเนี่ยนะครับมันเป็นแฮร์รี่เคนเนี่ยขยับเข้ามาเล่นใกล้ถูกไหมเพื่อมารับบอลและครูเชฟสกี้เนี่ยจะสอดเข้าไปเล่นหลังแบ็คแต่รูปถัดมาเนี่ยหลังจากที่ได้ประตู หนึ่งหนึ่ง ไปแล้วเนี่ยนะครับแฮร์รี่เคนทางออกไปเพื่อดึงทั้งแบ็คทั้งฟาสนะครับทั้งจัสตินไว้กับตัวแล้วครูเชฟสกี้เนี่ยก็ว่างนะครับทีนี้นอกจากครูเชฟสกี้จะว่างแล้วเนี่ยนะครับตัวด้านข้างมีขึ้นมาอีกตัวที่ผมไม่แน่ใจว่าตัวด้านบนสุดเนี่ยครูเชฟสกี้แล้วลงมาเนี่ยเป็นฮอยเบียหรือว่าจำไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยนี่ย้อนกลับไปต้นเกมเลยแม่งจำจำจังหวะนั้นไม่ได้จริงๆนะครับลูกนี้นะครับก็มีตัวด้านข้างขึ้นมาอีกเห็นไหมคือมันเป็นกลายเป็นว่าสามคนนะของผู้เล่นสเปอร์เนี่ย overload อยู่ทางฝั่งขวาเลยแล้วลูกนี้ก็มีโอกาสในการพยายามเปลี่ยนแกนไปแล้วก็เข้าทำเพราะพื้นที่มันว่างจริงๆนะครับอันเนี้ยมันก็คือเป็นรูปแบบที่ทางสเปอร์เขาพยายามจะปรับแก้กันอยู่ในเกมนะครับแล้วก็สร้างสถานการณ์เนี่ยก็เริ่มสร้างสถานการณ์เนี่ยสองต่อหนึ่งทางฝั่งขวาอยู่ตลอดเลยจัสตินก็เจองานหนักอยู่ตลอดเลยเพราะว่ามิดฟิลด์เนี่ยขึ้นไปเล่นเกมรุกลงมาไม่ทันเหลือแค่แผงหลังแล้วก็ต้องรอให้ทางยูสเบอรี่ฮอลเนี่ยลงมาไม่ทันเนี่ยบางทีนะครับก็ทางจัสตินก็จะต้องเจอสถานการณ์สองต่อหนึ่งอยู่สักพักเลยแล้วก็ต้องแบบกวักมือเรียกเพื่อนมึงเข้าตัวนึงมึงเอาไปตัวนึงกูเอาอีกตัวนึงแบบเนี้ยนะครับจะเป็นสถานการณ์แบบนั้นตลอดเลยแล้วบอลด้านกว้างมันก็จะเริ่มทำงานกดเปิด cross เข้าไปกดดันข้างในโอเคแหละอีเวนยังไม่พลาดนะครับนะฟาสยังไม่พลาดยังมงสกัดกันออกมาได้บ้างเอ่อเอ็นดีดีเก็บแถวสองได้บ้างถ้าเลสเตอร์เจ็ดจัดการได้เก็บแถวสองได้เล่นเร็วขึ้นไปสวนกลับเหมือนกันนะครับก็คือเล่นแบบเล่นเคาน์เตอร์กันเร็วเหมือนกันเวลาเสียบอลนะฝั่งหนึ่งเสียบอลปุ๊บเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามเอาบอลขึ้นหน้าให้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับมันก็เลยจะเกิดสถานการณ์ที่เอ่อเลสเตอร์เองก็ต้องถอยกลับมาในการเล่นเกมรับและสเปอร์เองนะครับก็เช่นกันก็ต้องแบบวิ่งถอยกลับหลังในการเล่นเกมรับอย่างเช่นลูกนี้เหมือนกันนะครับมันก็เลยจะเป็นเกมที่แลกกันในลักษณะแบบนี้นะแต่นะครับเมื่อสเปอร์ตั้งหลักได้ผู้เล่นลงมาครบเนี่ยนะครับนะแผน ห้า สี่ หนึ่ง ที่สเปอร์เล่นเกมรับเนี่ยมันจะฟอร์มผู้เล่นด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะครับฟอร์มเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผู้เล่นด้านข้างทั้งสองฝั่งเป็นสี่เหลี่ยมก็จะเกิดกำแพงหรือว่าเกิดกล่องในเรื่องของการเล่นเกมรับเกิดขึ้นมานะครับทั้งสองฝั่งเลยฝั่งซ้ายนะครับและฝั่งขวานะครับโดยมีแค่ทางเอริกไดเออร์คนเดียวที่จะเป็นเหมือนตัวฟรีนะครับเหมือนตัวฟรีก็คือตัวคุมแผงหลังนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ต้องทำงานกับปีกนะครับหรือกับแบ็กนะครับแต่เขาเนี่ยจะเป็นคนคุมลายกองหลัง แล้วก็จัดการตัวที่จะวิ่งสอดเข้าตรงกลางให้กับทางสเปอร์นะครับซึ่งแผนนี้ถามว่าดีไหมดีในจังในจังหวะที่พอลงมาครบแล้วค่อยๆ ลงต่ำไปเรื่อยๆเนี่ยมันดีนะ เพราะว่าผมก็เห็นว่าเลสเตอร์เองก็เจาะเข้าไปยากขึ้นยากมากขึ้นเมื่อเวลาสเปอร์เซตเกมรับแบบในลักษณะแบบ ห้า สี่ หนึ่ง ได้ทันนะครับแบบนี้ก็จะค่อยๆไล่ไปไล่ไปวิ่งตามกล่องไปแต่สเปอร์ทางเลสเตอร์เนี่ยข้อดีก็คือว่าเขาไม่เร่งนะครับคือเขาเนี่ยครอบครองบอลแล้วจ่ายบอลเท้าสู่เท้ากันนะถ้าเข้าไม่ได้วน ถ้าเข้าไม่ได้วน ถ้ามันไม่มีความผิดพลาดอะผมว่าเลสเตอร์ซิตี้เล่นบอลดูแล้วเออดูดูสนุกนะครับแต่พอมันมีความผิดพลาดปุ๊บมันก็เริ่มไม่สนุกแล้วถูกไหมอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมวนเข้าไม่ได้นะครับนะวนออกนะไปซ้ายไปซ้ายเข้าไม่ได้วนออกมาขวานะเล่นเป็นตัว ยู เลยนะครับเพราะว่าเข้าตรงกลางไม่ได้จริงโดนปิดไว้เนี่ยนะครับนะสี่เหลี่ยมสองฝั่งไดเออร์ก็เป็นตัวฟรีอีกแล้วในรูปนี้นะครับนะจับทางพัสสันดาก้าไว้นะครับแล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยนะครับถ้าเอาสองมิดฟิลด์ตรงกลางสองคนอย่างเบทันคูกับทางฮอยเบียร์เนี่ยนะครับเชื่อมติดกันเนี่ยกำแพงตรงกลางเนี่ยนะครับนะก็เอ็นดีดีก็สอดเข้าไปยากเช่นกัน เพราะฉะนั้นผู้เล่นที่เข้าไปยืนอยู่ตรงกลางนะไม่ว่าจะเป็นทาง ดูสเปอรี่ฮอลนะครับหรือว่าทางเจมส์แมดิสันก็ตามเนี่ยนะครับเขาเขาเข้าไปอยู่ท่ามกลางวงล้อมของผู้เล่นสเปอร์เนี่ยยัดบอลเข้าไปได้ผู้เล่นสเปอร์ก็จะบีบเข้าหาตัวเร็วลุมสองลุมสองลุมสามแบบนี้มันก็จะพลิกยากนิดหนึ่งคอนเต้วางหมากมาเล่นรัดกุมแบบนี้นะมันคือเอาผู้เล่นประมาณ เก้า คนนะเก้าคนจริงๆนับแฮร์รี่เคนด้วยก็คือ สิบ คนเล่นค่อนข้างต่ำนะครับเป็นสไตล์คอนเต้ในช่วงนี้เลยนะเล่นเกมรับค่อนข้างต่ำใช้ผู้เล่นเกือบทั้งหมดที่การเล่น outfield เนี่ยลงไปเล่นเกมรับนะหลายทีมอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะหลายทีมใช้ หก คนหลายบางทีมใช้ เจ็ด คน แปด คนนะแต่พอเวลาเจอขึงแบบนี้นะครับทางสเปอร์เนี่ยเป็นทีมหนึ่งเลยที่เอาผู้เล่นทั้งหมด สิบ คนลงไปกองเลยนะครับปิดพื้นที่ด้วยเอาตัวผู้เล่นไปถมพื้นที่ไว้นะครับเพื่อให้จ่ายบอลเข้าตรง pocket เนี่ยที่แมดิสันหรือว่าที่ชิวเอ่อผมไม่แน่ใจว่าเป็นบาร์นส์หรือเอ่อดูสเปอรี่ฮอลเนี่ยเข้ามาสอดอยู่ในนั้นนะครับก็คือ สองคนนี้พยายามจะเข้าไปรับบอลในช่วงของ half space นี่แหละนะเพื่อเอาบอลเล่นกันหน้า pocket หน้าหน้ากองหลังเอาเข้าไปยากไม่ได้ง่ายนะครับไม่ได้ง่าย แล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำด้วยนะครับนั้นเนี่ยจากการป้องกันที่ดีแบบนี้สเปอร์ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสโดนโดนโดนล่ออยู่ตลอดโดนพยายามทดสอบอยู่ตลอดแต่เกมรับนะครับเพียงแต่ว่าเขากันไว้ได้นะครับทีนี้พอเวลาเขามาขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมาไม่บ่อยนะช่วงช่วงครึ่งแรกนี่สเปอร์นี่ครองบอลน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่พอบทจะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ยมาแบบได้ฟรีคิกมาแบบได้ corner แล้วปรากฏว่าได้ corner ลูกแรกเนี่ยก็ได้ประตูไปแล้ว corner ลูก สอง มาเจอน่าจะเป็นไดเออร์มั้งนะหม่งเช็ดย้อนกลับไปเสาสองนะครับเข้าไปเลยนะครับ corner สองครั้งได้ สอง ประตูอันนี้ก็ เลสเตอร์ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนะปล่อยให้โดนชิงบอลแรกแบบนี้ก็ต้องชมไปทางโค้ช set piece ของสเปอร์นะว่าโอ้โหมาแป๊บเดียวผลลัพธ์ออกทันทีเลยนะครับนะทำงานดีมากๆเลยแล้วเกือบเป็นลูกที่ สาม ด้วยจาก corner ลูกนี้นะครับแต่เป็น corner ลูกนี้เนี่ยเป็น corner ที่มีการฟาวล์เกิดขึ้นนะครับซานเชสนะครับเอามือไปค้ำนะครับทางวอร์ดไว้แล้วก็บอลตกลงมาโดนมือของ เอ็น ดี ดี นะครับก็เลยเป็นลูกฟาวล์ไป ทีนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องพยายามในการตอบโต้ก็จะใช้บอลในการแย่งบอลและไล่บอลแดนกลางหนักขึ้น บีบเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะเกิดภาพในการที่เมื่อผู้เล่นของทางสเปอร์นั้นผิดพลาดนะครับอย่างลูกนี้ฟาสดันขึ้นมาแล้วไล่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 จนมานะจนจนจ่ายบอลต่อมาให้ทางกองหน้าได้นะครับนะทางพัสสันดาก้าได้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เขาได้ควบเข้าหาประตู แต่ว่าโดน ทางซานเชสบีบมาเขาก็เลยต้องรีบยิงนะมันก็เลยไปเข้ามือฮูโกโยริสแบบไม่มีปัญหาอะไรมากแต่เลสเตอร์ก็โจมตีมาดีนะครับนานๆมาทีนะแต่พอเจาะได้เนี่ยใช้การ counter attack สวนกลับเร็วแล้ววางบอลไปที่พื้นที่ว่างด้านหลังแบ็กนะครับนะด้านหลังแบ็กแบบนี้นะแล้วก็ โดนจู่โจมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็เขาเรียกว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วก็โดนเปิดกลับเข้ามานะครับผมไม่แน่ใจเป็นคาซันเย่เปิดหรือเป็นทีเลมันเปิดนะครับเปิดเข้ามาแบบอย่างเร็วเลยนะครับแล้วก็เป็นทางเจมส์แมดิสันเนี่ยวิ่งมาหวดลูกนี้นะครับข้ามย้อยๆข้ามข้ามตัวยอริสเข้าไปเลยนะครับเฉยเลยเฉยเลยนะครับลูกนี้จะบทจะได้ก็ได้ง่ายเชียวนะครับนะตอนครึ่งแรกเนี่ยตีเสมอเป็น สองสอง นี่ถือว่าถือว่าดีมากเลยครับถือว่าสำคัญมากๆเลยแล้วก็เกือบจะนำเป็น สามสอง ด้วยนะครับนะในครึ่งแรกเพราะว่าน่าจะลองเล่นะลูกเนี้ยนะครับคือเขาวิ่งมาจากข้างสนามแล้ววิ่งตรงไปเลยแล้วทิ้งแมดิสันไปเลยนะครับลูกเนี้ยจริงๆเขาคงคิดว่ากะว่าดาก้าน่าจะพลิกมาแล้วยิงมันเขาจะไปบล็อกดาก้านะเขาจะไปซ้อนให้ทางให้ทางเอ่อเอริกไดเออร์แต่ปรากฏว่าเขาวิ่งผ่านหน้าเมดิสันไปซึ่งเมดิสันเนี่ยไม่มีตัวประกบเลยนะครับลูกเนี้ยผมเห็นแล้วผมยังตกใจเลยแบบเฮ้ยทำไมวิ่งขึ้นไปอย่างนั้นเลยอะแบบไม่สนใจตัวประกบเลยเหรออะไรเงี้ยแปลกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วเจมเจมเมดิสันก็ว่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ลูกบอลมาถึงได้กดเต็มที่เลยเต็มข้อเลยนะแต่ไปติดขาฮูโกยอริสมันไม่ได้ยิงฉีกมากแล้วก็ไม่ได้เป็นการเปิดกลับเข้ามาแล้วก็คือเป็นการยิงทำประตูเลยนะครับนะแล้วก็อาจจะยิงไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็จบครึ่งแรกไปเสมอ สองสอง นะก็ถือว่าเป็นเกมที่เอ้ยแลกกันมีจังหวะแลกกันโอเคทีนี้เปิดมาตอนครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเอ็นดีดีแบบรับบอลแล้วรับรับบอลแล้วแบบไม่ไม่เหมาะเลยนะครับรับบอลลูกนี้คือรับแล้วไม่ได้ระมัดระวังหลังหรือรับแล้วเหมือนใช้จังหวะมากเกินไปคือต้องมองด้วยว่าจะส่งไปไหนต่อคือไม่ได้คิดมาก่อนเอางี้แล้วกันไม่ได้วิ่งมาเพื่อขอรับบอลจากวอร์ดแล้วคิดมาก่อนว่าจะส่งไปไหนต่อแต่คือรับมาปุ๊บแล้วค่อยคิดว่าจะไปไหนต่อมันก็เลยช้านะครับโดนฉกไปนะครับนะเป็นทั้งคู่มั้งลูกนี้ก็ควบขึ้นไปยิงนะผ่านอุโกไอผ่านทางวอร์ดเข้าไปเลยนะครับนะกลายเป็นนำ สามสอง นะพอนำ สามสอง ปุ๊บสเปอร์ครึ่งหลังมาก็เล่นเกมรุกมากขึ้นด้วยนะแล้วก็ดูดุดันขึ้นบุกมากขึ้นนะครับในนาทีที่เนี่ยนะครับหลังจากขึ้นนำ สามสอง แล้วเนี่ยนะครับหลังจากขึ้นนำ สามสอง แล้วก็ทำเกมรุกขึ้นมาเอาบอลเข้าด้านด้านข้างนะครับกรอบเขตโทษของทางเลสเตอร์ได้บ่อยขึ้นเยอะเลยเทสนะครับทั้งทั้งเอ่ออีเวนแล้วก็ทั้งฟาสนะครับที่ให้ให้เซนเตอร์เนี่ยจะต้องออกจากตำแหน่งบ่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตบเข้ากลางมาเล่นอะไรแบบนี้คือเกมสเปอร์ดูดีขึ้นมากในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ดูมีแรงเล่นขึ้นมากเลยนะครับแต่นะทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันจะมันจะได้อยู่ประมาณพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็พยายามกลับมาครองบอลแล้วก็เริ่มเอาบอลกลับเข้าไปบุกทางฝั่งสเปอร์สเปอร์ก็เล่นเกมรับตามตามสไตล์ก็คือเล่นโซนนะครับเล่นเล่นโซนไปแล้วก็ไล่ไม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 ่สุดเหมือนเดิมอ่ะคือไล่เท่าที่ต้องไล่นะครับนะออกไปปุ๊บอ่ะออกจากพื้นที่ไปแล้วเราก็กลับมายืนพื้นที่ตัวเองอ่ะเข้ามาในพื้นที่เราเหรออ่ะเราก็ขึ้นไปไล่นะครับไล่เสร็จปุ๊บออกไปออกไปอ่ะพอออกไปวนเสร็จปุ๊บก็ตัวเราก็กลับมายืนพื้นที่ตัวเองก็จะเป็นแบบเนี้ยอยู่ตลอดเลยนะครับมีจังหวะไหนสวนได้สวนเล่นอารมณ์แบบว่านำแล้วก็รับแล้วรอโต้กลับเอานะครับจนเป็นซอนฮึงมินถูกเปลี่ยนตัวลงมานาทีที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ นี่แหละนะครับแล้วก็ เอ่อมายิงแบบสวยมากนะครับแตะหลบสองกองหลังนะครับเข้าขวาแล้วเหมือนยิงกึ่งปั่นปั่นไซไซโป้งนะครับแล้วเป็นเหมือนเป็นแบบ drive shoot เล็กๆด้วยอ่ะคือปั่นเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทั้งโค้งและทั้งฮุกลงด้วยนะครับโค้งผ่านวอร์ดไปแล้วฮุกลงเสียบใต้คานเลยนะครับสวยจัดนะครับ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วนะครับลูกสองสวนมาอีกนะครับลูกนี้ผมจำไม่ได้แล้วปั่นไกลมั้งอ๋อเออแบบยิงแล้วแบบปั่นไปเสาสองมั้งนะครับยิงปั่นแบบปั่นไกลไปเสาสองนะครับเสียบไปอีก สองศูนย์ นะครับคืออะไรมันจะแบบยิงได้สวยๆทุกลูกเลยนะครับนะแล้วจนมาท้ายเกมนะครับลูกสามนะครับเล่นกันสามจังหวะนะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วเป็นซองมินวิ่งมานะครับแล้วก็ปั่นปั่นแบบเอี้ยวตัวปั่นนะครับเข้าเสาไกลไปนะติดติดบล็อกนะครับแล้วก็เข้าประตูไปนะครับกลายเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวนะมีเช็ค วี อาร์ เล็กน้อยนะครับนะ
เว็บเดียวที่เรามั่นใจ at u f a Wisdom สมัครฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดเสียทุกเดือน ไม่มีเพดาน